มาที่ประเด็นทางการเมืองนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีตำรวจสภ.คลองหลวงไปเชิญตัวนักวิชาการที่มีการจัดเสวนาที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งในเวทีนี้มีการพูดถึงจุดจบของเผด็จการในพื้นที่ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วนำมาถกเถียงกันที่ธรรมศาสตร์นะครับแม้ว่าธรรมศาสตร์ไม่อนุญาตให้มีการใช้พื้นที่แต่มาใช้ด้านล่างของอาคารเรียนจนตำรวจต้องไปเชิญตัวนักวิชาการที่ร่วมเวทีเสวนาหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปปรับทำความเข้าใจกันที่สภ.คลองหลวงจากนั้นช่วงดึกๆก็มีการปล่อยตัวทั้งหมดไปเรียบร้อยนะครับแต่ก็มีแรงกระเพื่อมตามมาหลังจากที่หลายคนก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับว่าเป็นเพราะว่านโยบายของรัฐบาลหรือไม่ที่ไม่เปิดพื้นที่ให้นักวิชาการได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองในช่วงที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศแล้ววันนี้มีความเห็นของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็บอกว่าการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์นักวิชาการอิสระและอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีการจัดปาฐกถาเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะฮะว่าไม่ได้มีการไปจับตัวแต่ไปเชิญตัวมาแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วที่ผ่านมาเคยพูดกันหลายครั้งขอร้องเถอะอย่าพูดตอนนี้เลยได้ไหมรัฐบาลกำลังที่จะเดินหน้าบริหารประเทศอยู่มีการปฏิรูปมีการปองดองแล้ว3เรื่อง ไม่อยากให้ไปขยายความต่อไม่อยากให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวการพูดปากต่อปากก็อาจจะสร้างความไม่เข้าใจกันนายกย้ำนะครับว่าผมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผมรู้ตัวดีฟังเสียงของนายกครับ
ปล่อยไปแล้วเชิญเข้ามาพูดหลายครั้งแล้วพูด10 ครั้งแล้วบอกขอร้องเธออย่าเพิ่งพูดตอนนี้เลยวันนี้บ้านเมืองกำลังเดินอยู่วันนี้เราเดินบริหารประเทศเราปฏิรูปเราปลองดอง3 เรื่องนะป่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปขยายพอขยายปั๊บก็เป็นเรื่องหมดพอพูด1ได้เดี๋ยว2พูด3พูด4พูดผมไม่ต้องทำงานดิแล้วผมจะเข้ามาทำไม นี่เขาต้องเข้าใจผมผมไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผมรู้ตัวผมดี กลัวพี่กลัวผมกลัวอยู่แล้วผมกลัวกว่าพี่อีก ใคร เฮ้ยรู้เขาทำมาตลอดให้แนวทางหมดแทบจะบอกมันเลยไปเดินซ้ายขวาก่อนเนี่ยตอนนี้มันรู้ ไม่ใช่อยู่ดีไปล็อกคอไม่ใช่ขอร้องมาแล้วขอญาตก็ไม่ขอญาตนะพอขอญาตมาบอกพูดเรื่องอะไรการเมืองทั้งสิ้นข้างไหนก็ต้องบอกอย่าเพิ่งพูด
โดยสรุปแล้วสถานการณ์ในวันนี้คือยังไม่เปิดให้มีการ พูดอะไรในลักษณะในเชิง
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังล่ะครับคำสั่งเดิมมีอะไรเปลี่ยนแปลงยัง
ก็คือคำสั่งยังอยู่ก็คือไม่
ท่านแม้ผมไม่ตอบท่านตรงนี้ทุกอย่างคำสั่งเหมือนเดิมหมดทุกประการไม่มีอะไรเลิกสักอย่างเลย
ผบทำไมไม่ท่านทำไมไม่เปิดรูระบายให้เขามีการแสดงความ
ก็นี่เปิดอยู่นี่ไงก็พูดแจ๊ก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 อยู่ฉันไม่เคยห้ามอะไรเธอเลย
เวทีต่างๆเช่นที่ธรรมศาสตร์อาจจะมี
แต่เขาพูดยังไงล่ะเขาพูดเรื่องอะไรเขาพูดเรื่องประชาธิปไตย
ถ้าเขาส่งเค้าโครงมาให้เราว่าจะ แนวนี้แนวนี้เนี่ยจะพอได้ไหมอนุโลมเพื่อให้
ก็ตรวจไงมีคณะกรรมการตรวจผมไม่ได้เป็นคนตรวจคนเดียวนี่นะมีคนตรวจอยู่แล้วว่ามันพูดได้ไหมเรื่องอะไรเหล่านี้ไหมถ้าพูดเรื่องประชาธิปไตยเลือกตั้ง วันนี้รัฐบาลอะไร เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พูดไปได้ ผมถามว่าวันนี้ผมทำอะไรประเทศชาติเสียหายตรงไหนบ้างผมถามนี่ตอบมาหนึ่ง
ยังไม่มีค่ะ
จบโอเคนะสวัสดีครับ
โอ้เหมือนจะได้เห็นภาพผบ.ทบ.คนเก่า
ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ทำเนียบรัฐบาลมีการตั้งโพเดียม
ค่ะ
ให้นายกตอบคำถามกับสื่อมวลชนเพราะว่าหลังจากที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลสื่อมวลชนก็ท้วงติงว่ายังไม่สามารถเข้าใกล้ตัวนายกได้
ค่ะ
จะถามจะสัมภาษณ์อะไรก็มี หน่วยดูแลความปลอดภัยมากีดมากันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกที่มีการตั้งโพเดียมให้ผู้สื่อข่าวได้ไปสัมภาษณ์นายกพอตั้งโพเดียมแบบนี้แล้วก็เลยมีประเด็นร้อนๆเรื่องการไปเชิญตัวนักวิชาการมานายกก็เลยมีอารมณ์อย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ถ้าคุณผู้ชมติดตามชมตั้งแต่ต้นชั่วโมงมาตั้งแต่ที่เราคุยเรื่องการประชุมของกนย.
ครับ ครับ
ก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมุมเดียวกันเลยช่างภาพก็จับอยู่มุมเดิมนะคะก็คือตั้งแต่ตอบคำถามเรื่องการประชุมยางพารายังอารมณ์ดีอยู่เลยชี้แจงนะคะแต่พอมาถึงเรื่องนี้ปุ๊บแหมของขึ้นเบาๆ
ครับ ครับ ครับ
นะเลยเหมือนจะได้เห็นภาพผบ.ทบ.คนเก่าเวลาที่ตั้งโพเดียมตอบคำถามผู้สื่อข่าวสมัยก่อน
ครับ
ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคือปัจจุบันนี้ก็เป็นแต่ว่าหลังๆเนี่ยเหมือนจะอารมณ์ดีมากขึ้นบอกว่าเจอนักข่าวก็อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่วันนี้ของขึ้นเบาๆนะคะก็อย่างที่พลเอกประยุทธ์บอกค่ะว่ากฎทุกกฎยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ยกเลิกอะไรทั้งสิ้นนะคะเราก็ยังคงอยู่ภายใต้การประกาศใช้กฎอัยการศึกมาตั้งแต่
ครับ
20 พฤษภาคมจะครบ 4 เดือนในวันพรุ่งนี้แล้ว
ครับส่วนที่ธรรมศาสตร์นะครับก็มีการขึ้นป้ายบอกว่าเสรีภาพในธรรมศาสตร์มีทุกตารางนิ้วขณะเดียวกันก็มีนักวิชาการมีนักศึกษาบางส่วนนะครับออกมาเคลื่อนไหวให้อาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลาออกจากการเป็นอธิการบดีด้วย
ค่ะ
นะ ก็เป็นแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นหลังจากที่เวทีเมื่อวานนี้ต้องล่มไปนะ
ค่ะ